สวัสดีครับ เรามาดูใบตรวจเจ้แต๋วกันนะครับ อันนี้ของวันนี้นะครับ นี่นะ นี่ ดู วันที่หนึ่งสิงหานะครับ อันนี้งวดที่แล้ว อันนี้สิบหกกรกฎาคมเห็นไหม สิบหก เข้านะครับงวดที่แล้วเข้าสี่สองนะครับ ส่วนเศรษฐีพันล้านหลุดนะครับงวดที่แล้ว อ่า นี่หนึ่งนะ หนึ่ง สอง พอนะครับ งวดนี้จะเดินต่อไหมนี่งวดนี้ให้เด่น ที่อย่างเซียนให้มาสามหกนะครับงวดที่แล้วให้หนึ่งสี่เนาะ พลังลอตเตอรี่ งวดที่แล้วก็หลุด อาจารย์หมู อาจารย์หมูอ้วนเข้าล่างนะหกนะ พระชีวะหลุดนะครับงวดที่แล้ว ดู วิ่งนักสู้หน่อย นี่สิบหกกรกฎาคมนะออก สามสองสี่ ก็สองหกนะ อันนี้หนึ่ง ออกคอนะจ๊ะ ออกแปด เทียบให้ดู นี่หน้ามางวดที่แล้ว มางวดนี้ก็เลย หมดกำลังใจเลย เจ๊หวยเจ๊หวยงวดที่แล้วหลุดแน่ นี่ของงวดที่แล้ว คุณเห็นสี่นะครับงวดที่แล้ว เจ๊หวยหลุดไปแล้วนะครับ ทุกคน เดี๋ยวฟันธงศึกล่างนะ อันนี้ยังเดินต่อนะครับ งวดที่แล้วให้สี่นะ โอ้สี่เจ็ดมา ดูดิเจ๊หวยจะกลับมาเดินไหม ถ้าเดินถ้ากลับมานะเจ๊หวยจะเข้าอันนี้ด้วยนะ จับคู่ก็เข้านะครับทุกคน เวลาหลุดแล้วมาเข้าคู่เลยนะ เออ ยกทิป เดี๋ยวดูกัน งวดที่แล้วยกทิปให้หนึ่งห้ามา งวดที่แล้ว ไล่ท้ายเข้านะก็สี่ของ ส่วนนี้ ให้ให้ล่าง ไปบนนะ สี่สองนะครับทุกคน นาทีทองก็หลุดนะครับงวดที่แล้ว ดูให้ดีนะ ดูให้ดี จะมีวันที่มาด้วยนะ อ่างเปาอ่างเปาที่แล้วไม่เข้าเด้อ นาทีทองเข้านะนาทีทอง อ๋อไม่เข้านาทีทองให้หนึ่งห้าเจ็ดมาที่แล้ว คนที่ติดตามตรงไหนก็ว่ากันไปเนาะ แคปหน้าจอไปเลย ผมเห็นสองนี่ เจ๊หวยเจ๊หวยสามหกสามสี่หกเก้า ผมศึกสองสามหก ชนกันที่สามหกนะครับทุกคน โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะ คลิปนี้จะสั้นหน่อย โอเคนะครับสวัสดีครับ